แผ่นดินไหวเป็นภัยพิบัติที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ขอแนะประชาชนเตรียมพร้อมรับมือแผ่นดินไหว โดยตรวจสอบความแข็งแรงของที่พักอาศัย ยึดติดเฟอร์นิเจอร์กับพื้นหรือผนังบ้านให้แน่นหนา เมื่อเกิดแผ่นดินไหว หากอยู่ในอาคารให้ยึดหลัก หมอบ ป้อง เกาะ หมอบหรือหลบในจุดที่มีโครงสร้างแข็งแรง พ้นจากแนวสิ่งของหล่นทับ ไม่อยู่ใต้คานหรือใกล้เสา ใช้แขนหรือมือกำบังศีรษะและลำคอ ยึดเกาะที่กำบังให้แน่น รอจนแผ่นดินไหวสงบค่อยออกจากอาคาร กรณีอยู่ที่โล่งแจ้ง ควรอยู่ห่างจากสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ หากอยู่บริเวณชายฝั่งและน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็ว ให้รีบหนีขึ้นที่สูง และออกห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุด การเรียนรู้รับมือแผ่นดินไหวจะช่วยลดผลกระทบ ความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินได้ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย